เมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกเมืองเล็กๆ ที่เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศลาว ก่อนที่จะย้ายเมืองหลวงไปสู่เมืองเวียงจันทน์ ซึ่งเมืองหลวงพระบางแห่งนี้ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเมืองมรดกโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยที่อาคารบ้านเรือนและวัดวาอาราม ยังได้รับการดูแลรักษาให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของประเทศลาว ประเพณี วัฒนธรรม และความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่ยังคงอยู่ อีกทั้งผู้คนที่นี่ยังคงความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มอิ่มในหัวใจ ในปีนี้ เมืองเล็กๆ แห่งนี้ได้มีกฐินประวัติศาสตร์เกิดขึ้น คือกฐินพระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เพื่อทอดกฐินสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม เพื่อใช้เป็นสถานที่ศึกษาธรรมะของสามเณร ผู้ที่เป็นดั่งอายุของพระพุทธศาสนา ซึ่งงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ เป็นงานบุญทอดกฐินสองแผ่นดิน เชื่อมสายสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว เมื่อวันพุธที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ณ วัดภูควายโพคาราม แขวงหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ทางวัดภูควายก็มีการก่อสร้างโฮงเฮียน อยู่ปัจจุบันนี้เอิ้นว่าเป็นมัธยมสมบูรณ์ສົງ ປະຈຳແຂວງຫຼວງພະบາງ โดยจะนำเอาลูกหลานของชาวลาวที่ด้อยโอกาส ບ່ອນຫ່າງໄກສອກຫຼີກ ໄດ້ເຂົ້າມາຮ່ຳມາຮຽນ. ສະນັ້ນ ອັນນີ້ກໍເປັນກຳລັງແຮງອັນໜຶ່ງທີ່ໄດ້ມາຊຸກຍູ້ຊ່ອຍເຮັດໃຫ້ການກໍ່ສ້າງຄັ້ງນີ້ສຳເລັດລຸລ່ວງໄປດ້ວຍດີ. ຄາດຄິດວ່າປີໜ້າຈະໄດ້ເປີດໂຮງຮຽນສົງນີ້ແຫ່ງນີ້ເກີດຂຶ້ນທີ່ວັດພູຄວາຍແຫ່ງນີ້.
ກໍກ່ອນອື່ນໝົດຂໍນ້ອມນະມັດສະການພະອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນທີ່ໄດ້ເມດຕາ ທີ່ໄດ້ມາທະນຸບຳລຸງອາຍຸພະພຸດທະສາສະໜາ ໄດ້ມາຄ້ຳ ໂດຍສະເພາະມາສ້າງໂຮງຮຽນ ໄດ້ມາຄ້ຳວັດວາສາສະໜາຮ່ວມກັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນສິ່ງທີ່ດີງາມທີ່ສຸດເນາະ ແລ້ວກໍເປັນສິ່ງທີ່ຖືກຕາມຄຳສອນຂອງພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນສອນມາໄວ້.
มีความภาคภูมิใจที่กฐินวันนี้ที่กฐินลาวไทย ก็เพราะว่ามีความสำคัญที่ระหว่างในโครงการสร้างโฮงเฮียนສົງໃຫ້แก่ของน้องๆ นักเรียน สามเณรที่ได้เข้ามาศึกษาร่ำเรียน
ศาสนาพุทธนี่ก็ ยัง มั่นคงเหมือนเดิม ทุกคนก็แบบว่า ตอนนี้กลับมาทำบุญได้เยอะหน่อย แล้วก็รู้จัก ว่าศาสนาพุทธนี้ มันดีให้คนสอนให้คนรู้จัก บุญบาป
และกิจกรรมที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีทอดกฐินนั่นก็คือ ขบวนอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐิน โดยจะประดับตกแต่งไปด้วยของที่สวยงามและทรงคุณค่า ให้คู่ควรกับความสำคัญของพิธีทอดกฐิน ซึ่งเป็นอภิมหาบุญใหญ่ที่หาทำได้ยากยิ่ง นำโดยกัลยาณมิตรอมรา นาเมืองรัก กัลยาณมิตรบุญยง อินทจิต และกัลยาณมิตรปานี สมพร ประธานกฐิน ผู้แทนพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวลาวที่ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐิน ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาและปลาบปลื้มปีติในบุญ ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาของการสั่งสมมหาทานบารมี คณะพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อน้อมบูชาและแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย อีกทั้งยังเป็นการเตรียมกาย วาจา ใจ ให้พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับความใส สะอาด บริสุทธิ์จากการปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจได้เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญ และตามตรึกระลึกนึกอธิษฐานถึงความสุข ความสำเร็จที่ได้จากการมาสั่งสมบุญใหญ่ ณ บุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
การเชื่อมสัมพันธไมตรีของพระเทพญาณมหามุนีเพิ่นมีสายตาอันกว้างอันไกลเล็งเบิ่งบ่ว่าแต่ไทยลาวเพิ่นเบิ่งไปตลอดถึงชาวโลกเนาะเพิ่นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นคิดค้นขึ้นมาเฮ็ดให้ชาวโลกได้เห็นความสำคัญของพุทธศาสนา กองกฐินครั้งนี้ เป็นกองกฐินที่ยิ่งใหญ่ ແລະ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ເປັນສິ່ງທີ່ປາກົດຂຶ້ນມາ ເດັ່ນຊັດຂຶ້ນມາ ເຮັດໃຫ້ຊາວພຸດທັງໄທທັງລາວໄດ້ມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າພຸດທະສາສະໜານີ້ກຳລັງໄດ້ໃຫ້ຄວາມສຳຄັນ ໄດ້ເຫັນຜົນປະໂຫຍດອັນຍິ່ງໃຫຍ່ໃນການສ້າງບຸນກຸສົນ
ก็กราบนมัสการหลวงพ่ออย่างสูงมากที่ให้บุญยงมาทอดกฐินในที่นี้ แล้วก็จะฝากให้ลูกๆของหลวงพ่อต่างประเทศทุกๆประเทศ ให้มีใจเลื่อมใสศรัทธาในกฐินของหลวงพ่อและคุณยายให้ดีที่สุด
ขอฝากขอบพระคุณนำหลวงพ่อที่ได้เมตตาเอากฐินมาให้ชาวลาว และขอให้หลวงพ่อจงมีความสุข ขอให้หลวงพ่อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย และขอให้ธรรมะของหลวงพ่อขยายไปได้ทั่วทุกมุมโลกตลอดกาลนานทอน
กราบขอนมัสการพระอาจารย์ใหญ่เนาะที่ได้เมตตาที่ได้มาเป็นประธานได้มาเป็นเจ้าศรัทธาถวายผ้ากฐินนี้ แล้วก็นำทรัพย์กำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาอนุโมทนาส่วนบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลในนำพระอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยที่ว่าเมตตาที่หาที่สุดบ่ได้อันนี้ได้มาสร้างโรงเรียนให้ได้มาร่วมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างโรงเรียนนำพรรคนำรัฐนำพ่อแม่ประชาชนนำพระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้มีแต่อายุวรรณะสุขภาละให้อยู่มั่นอยู่ยืนให้มีสุขภาพแข็งแรงให้เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมืองให้พระพุทธศาสนาสืบต่อไปทอน
เมื่อถึงเวลาสว่าง พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมการทอดกฐิน และน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระจันทรินทร์ จินธัมโม รองประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาว แขวงหลวงพระบางเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากฝั่งไทยและฝั่งลาวที่ได้มาเป็นเนื้อนาบุญ โดยได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินด้วยจิตที่บริสุทธิ์และเปี่ยมไปด้วยศรัทธา เพราะถือว่าผ้าไตรจีวรนั้นเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ซึ่งงานบุญทอดกฐินสองแผ่นดินเชื่อมสายสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาวในครั้งนี้ ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดขึ้นท่ามกลางใจของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวลาว ที่ได้ช่วยกันปกปักรักษาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้กงล้อแห่งธรรมจักรได้ขับเคลื่อนหมุนไป เพราะถึงแม้จะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นคนละประเทศกันก็ตาม แต่ก็มีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
ศาสนา